สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ช่องไทเลยจะมาแบ่งปันบอนสีนะคะท่านใดเข้ามาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเราด้วยนะคะช่องไทเลยจำหน่ายบอนสีเป็นกระถางไซส์สี่นิ้วทุกชนิดทุกสายพันธุ์ราคาห้าสิบบาทนะคะค่าจัดส่งเหมาเหมาเจ็ดสิบบาท มีทั้งแบบโอนและปลายทางเราใช้บริการขนส่งเอกชน เค อี เอ็กซ์ นะคะ อ่ารับได้ตั้งแต่หนึ่งกระถางเป็นต้นไปนะคะถ้าเป็นกระถางสี่นิ้วเนาะ อ่าเรามีบริการแบบล้างรากนะคะตอนนี้ยังจัดโปรสิบต้นร้อยนะคะสิบต้นร้อย ยอดขั้นต่ำ สิบต้นนะคะถ้าเป็นแบบล้างรากนะคะก็จะส่งเจ็ดสิบก็เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท แต่ถ้าท่านรับมากกว่า สิบต้นนะคะ รับยี่สิบต้นเราแถมบอนมีชื่อให้ห้าต้นนะคะเป็นยี่สิบห้าต้นนะคะก็เป็นยอดสองร้อยบาทรวมส่งก็เจ็ด สองร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะมาดูกันนะคะ ก็บอนของเรา มันก็เหลือน้อยเต็มทีแล้วนะคะแต่อยากจะอัปเดตบอนสีเนาะ อ่าว่ามีอะไรบ้างนะคะถ้าท่านใดสนใจก็รีบสั่งเลยนะคะเดี๋ยว เดี๋ยวจะไม่ทันท่านอื่นเนาะ นะคะ นางเรไรนะคะหงเหิน เออเรามี ทรัพย์เศรษฐีนะคะมีเรียกทรัพย์ โผล่มาจากไหนไม่รู้นะคะเรียกทรัพย์ มี อันนี้น่าจะเป็นขุนแผนไหม สองก้านนะคะ เอาไว้ก่อนก็ได้ <laughs> ไม่แน่ใจนะคะ อันนี้แถมนะคะห้าต้นท่านใดรับสองร้อยนะคะนางเสือดาวเนาะ เอ่อ ตะวันชิงพลบนะคะนกวายุพัก วันพฤหัสบดีไก่แก้วตาเสือ ไก่เกษมทรัพย์หริพุนชัยนะคะ เอออันนี้มันโอเคไหมเนี่ย อ่ะเอาไว้ก่อนก็ได้นะคะเพราะว่าบางทีเขาแช่อยู่ตู้นานนะคะ อ่ะมีบอนเก่านะคะ ทับทิมสยามเม็ดแดงทับทิมชมพูเม็ดสีชมพูนะคะ มีนางไหม มีนินเสนนินเสนไม่ใช่ลิงนะคะเป็นชื่อเรียกนะคะ เมืองนครพนมธิดาแม่กลองมีเท้าจันทชน ที่สองก้านเองนะคะ เอาไว้ก่อนก็ได้นะคะถ้าช่องเทเลยบอกว่าเอาไว้ก่อนก็ได้เลยคือไม่แน่ใจนะคะมันเล็กมันมันบางทีมันไม่เล็กแต่ว่ามันก้านมัน เล็กอะ ถ้าก้านแข็งแรงเนี่ยอยากจะส่งอยู่หลายใบนะคะ ธิดาแม่กลององค์หญิงทอฝันเรือเรือกระถางเดียวที่ไม่ป้ายนะคะ พญาครุฑ เอ่อ อะไรนะ เจ้ากรุงอังวะนี่โตไวนะคะเกอิชาสวยมากโตไวมากนะคะ อืม ไก่อมรินทร์ ถ้าท่านรับไก่อมรินทร์เนี่ยมันแถม มันก็จะต้นเล็กลงมานะคะ อ่าแต่แต่แต่ มันมันก็ไม่เล็กนะแต่ว่ามันบางทีมันมีก้านเดียวบางทีมันยังไม่กัดอย่างเงี้ยนะคะถ้าท่านรับไก่อมรินทร์ ม้าสีหมอก เอ่อแต่ละแม่กุสุมานี่ก็จะเล็กๆหน่อยนะคะ องคตถือสารหมอชาญยุทธไม่ป้ายนะคะ จะมีอินทรจักรหรืออินทรจักรนะคะ มี ดาวเพียงดิน เพชรบ้านปทุมแผลง ไหนมั่นปืนยาวพลายจันทร์ฮกหลง เอ่อสหัสเดชะ กวนอิม นารายแปลง ยักษ์ตรีเมฆมีต้นเดียว สาวโพธารามนี่ สามก้านน่าจะได้อยู่นะคะเอ๊ะเอากำลังท้อง สาวโพธารามหนุมานจองหนนารายเรืองภพ สุนทรภู่ชาติบางแก้ว จะได้ประมาณสองสามกระถางนะคะอินทรชิตหน้าทองนี่เยอะเลยพริกพริกกับเกลือต้นใหญ่มาก อ่าอันนี้จังหวัดนะคะสุโขทัยหนึ่งนะคะสีชมพูสวยมาก สาวสันกำแพงนะคะสาวสันกำแพง บ่อเงิน อันนี้ต้นสูงใหญ่พลายเพชร พลายเพชรพลายจันทร์นะคะโจชู นางวาลี ขุนศรีโคชคงนะคะ นาคินเทวราช จอมทัพ เพชรพันล้านมีกระถางเดียวอันนั้นราศีสิงห์นะคะ มณีเมขลามีกระถางหนึ่งเบญกายมิตรไมตรี กิมิทาเทวี ปางนาคปลุก อะไรนะ พิกุลทอง จังหวัดสงขลา จังหวัดสุราษฎร์ธานี จันฉายขุนศรีโคชคงอยู่ทางนี้ก็มีนะคะม้ากันทกะนกวายุพัก อืมอะไรนะ แดงวัวเนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนที่จะแถม ไก่ราชาวดีเนี่ยมีอย่างละก้านนะคะถ้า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 ใครรับนะคะคลิปนี้นะคือเหลืออย่างละก้านนะคะก็ถ้าดูถ้าดูใบก็ไม่สวยเท่าไหร่แต่ให้ท่านเอาไปเลี้ยงเอาอย่างเงี้ยนะคะอุ้ยเห็นไก่อมรินทร์ต้นนี้ เนี่ยสวยมากนะคะ เนี้ย เนี่ยไก่อมรินทร์ เรียกทรัพย์ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ